ถ้าคนไหนเป็นสายที่ชอบแคคตัสชอบอะไรอยู่แล้วอ่ะ แบบเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ300 500สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ปลูกนะครับเขียวโคราช วันนี้เราจะมาทำการทำคลิป เกี่ยวกับการ ปลูกแคคตัสยิมโนเชื้อด่างนะครับพี่น้องเป็นไม้เพาะเมล็ดคือยิ่งด่างก็จะยิ่งสวยยิ่งได้ราคานะครับพี่น้องจะเห็นว่าเนี่ยตัวด่างๆอย่างเงี้ย เนี่ย หัวอย่างเงี้ยนะตกอยู่ที่300 ถึง 500 บาทแล้วแต่ฟอร์มไม้ฟอร์มสีบางทีบางห่างอะไรตามที่เขานิยมกันนะครับเนาะเป็นไม้ที่กำลังฮิตเป็นกระแส มีราคาสำหรับแคคตัสด่างนะครับอันนี้เป็นตระกูลยิมโน เป็นเชื้อด่างซึ่งผมเองก็กำลังทำการเพาะขยายพันธุ์ส่วนหนึ่งก็ได้เพาะเมล็ดเองด้วยซื้อเมล็ดเข้ามาเพาะ อันนี้เป็นซื้อที่เขาเพาะงอกมาแล้วเป็นพอตมาใส่กระถางเล็กๆมานะ แล้วผมก็มาทำการ เลี้ยงระยะหนึ่งแล้วก็มาปลูกใส่ถาดรวมไว้อย่างนี้เป็นกล่องโฟมนะพี่น้องเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายจะปลูกเป็นใส่ถาดไดโซแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ ปลูกใส่ถาดเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแยกแต่ละหน่อออกมาเพราะว่ามันเริ่มโตแล้วครับมันเริ่มเบียดกันละอันนี้น่าจะอายุเกือบเป็นปีแล้วมั้งนะครับนี่ถ้ารวมตั้งแต่เขาเพาะมานะมาอยู่กับผมก็ 3-4 เดือนแล้วเดี๋ยวเรามาทำการแยกหน่อ เดี๋ยวแยกแบบไหนมาดูกันครับแบบง่ายๆบ้านๆสไตล์อะไรก็ปลูกกับเขียวโคราชนะ นี่อุปกรณ์ของเรา ผมไม่ใช่ปลูกในกระถาง2 นิ้ว กระถาง2 นิ้ว ซึ่งตูดกระถางก็จะใช้เปลือกมะพร้าวซาบรองก้นกระถาง แล้วก็ใส่ดินก็ ดินนี่ผมก็จะใช้เป็นดินทรายผสมดินใบก้ามปู แล้วก็จะมีพวกหินภูเขาไฟ คือเอาดินง่ายๆตามบ้านที่ผมมีเพราะว่าผมปลูกบอนไซขายนะครับเป็น อาชีพหลักของผมคือทำบอนไซนะแต่พวกแคคตัสพวกไม้อื่นๆที่เห็น เยอะๆที่มีทำมาหลายๆคลิปเนี่ยเป็นไม้ที่ผมชอบแล้วผมสะสมเองมาทำการแยกกัน พูดถึงเรื่องดินกันต่อก็จะใช้เนี่ย เห็นไหมจะเป็นทราย ผสมใบก้ามปูแล้วใส่เข้าไป ครึ่งกระถาง ดินใบก้ามปูทรายหยาบ หินภูเขาไฟ ดินอะคาดามะดินญี่ปุ่นแล้วแต่จะหาได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมทำบอนไซผมเอาดินจากสวนบอนไซมาใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สตาร์เกิลจี ใส่ปุ๋ยออสโมโคสปุ๋ยเม็ดเหลืองๆนะครับพี่น้อง สูตร3 เดือนใส่ลงไปแล้ว เนี่ยจะปุ๋ยจะเป็นอย่างนี้นะปุ๋ย เนี่ยก็ใส่ไปประมาณ 4-5 เม็ด ก็ใส่ไปจนเกือบเต็ม อันนี้จะทำแค่เป็นตัวอย่างแล้วเราก็จะไปแคะ แยกคือจะเอาหน่อที่มัน ใหญ่ๆขึ้นมาก่อนมันเบียดกันแล้วครับเนี่ยจะเห็นว่าเบียดกันแล้วมันเต็ม เดี๋ยวจะทำการแยก ซึ่งจะดึงอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าผมใช้ ไอ้ที่ผมเพาะอันเนี้ย ผมใช้เป็น ดินอะคาดามะหรือดินบอนไซดินญี่ปุ่น มาดูกันนี่เป็นไม้ที่ซื้อมา เพาะหนาละนี่ ถ้าไม้เพาะเมล็ดตูดมันจะเป็นกรวยเป็นแหลมนะครับเนี่ย จะเห็นว่าเป็นแหลม เป็นกรวยลักษณะกรวย ถ้าเป็นไม้ชำหน่อ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาดูที่ชำหน่อ ซึ่งผมก็ได้เด็ดชำไว้หลายนะเดี๋ยวจะมาแยก อันนี้เราจะมาดู อันนี้ก่อน นี่หลังจากที่ถอนมาแล้วมันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับนี่ ซึ่งผมจะไม่สลัดดินเก่าไม่เอารากเก่าออกนะเพราะว่า รากของผมว่ามันแข็งแรงสมบูรณ์ดี เพราะว่ามันเป็นดินญี่ปุ่นเนาะอย่างที่บอกเนี่ยจะเห็นว่ารากเดินดี นี่มาปลูกได้ ไม่กี่เดือนเนี่ย มันก็แข็งแรงโตเร็ว มาทำการปลูกใส่กระถางที่เราเตรียมไว้ นี่ก็ถ้ามันสูงเกินไปมันดูไม่สวยก็ใช้นิ้วเขี่ยช่วยนิดนึง แล้วเราก็ปลูกเอาดินใส่ประคองไป ถ้าคนไหนมี สูตรดีๆก็แนะนำกันได้นะครับพูดคุยแนะนำเพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นอาชีพเสริมเป็นสิ่งที่ทำเป็น งานอดิเรกเป็นรายได้เสริม ปลูกขายด้วยปลูกประดับบ้านเป็นความชอบส่วนตัวก็ศึกษาดูจาก YouTube ด้วย แล้วก็ทำเคาะ ให้ดิน มันลงข้างล่าง หรือถ้านั้นก็เขี่ยๆช่วยสักหน่อย แล้วก็ ปลูก ถ้าใช่สวยงามมันก็ต้องมีหินประดับนะครับพี่น้องหิน เนี่ย หินประดับ เราจะใช้หินแบบนี้ก็ได้แต่ของผมยังไม่ได้ประดับยังไม่ตกแต่งอะไรมาก แล้วที่ผมใส่ไปเนี่ยมันจะมีในส่วนของหินภูเขาไฟสีดำจะเห็นว่ามันจะเป็น หินเพื่อเพิ่มความโปร่งและประคองต้นไปในตัวอยู่แล้วเนี่ย นี่คือดินที่ผมใช้ ก็อย่างที่บอกเป็นดินที่หาง่ายๆตามสวนผมเพราะว่าผมทำบอนไซเป็นอาชีพ เนี่ยผมก็จะใส่ไป คลองต้นสักหน่อยเพื่อความสวยงาม แต่ผมยังไม่โรยหินนะถ้าปลูกขายอย่างที่บอกนะครับพี่น้องมันก็ต้องโรยหินให้เพิ่มความสวยงาม นี่ที่ปลูกแล้วแยกแล้วชุดแรกๆนี่ ซึ่งไม้พวกนี้ค่อนข้างราคาแพงนะพี่น้อง จะเห็นถ้าคนไหนเป็นสายที่ชอบแคคตัสชอบอะไรอยู่แล้วอ่ะ แบบเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ300 500ถูกสุดก็200อะครับ นิดเดียวนะ เทียบกับนิ้วโป้งมือ เนี่ย นี่ก็เป็นยิมโนด่าง ก็จะด่างหลายสีอยู่ ยิ่งด่างสวยบางทียิ่งราคาแพง นี่ก็ปลูกได้หนึ่งต้นก่อน ก็จะทำการทยอยปลูกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับพี่น้องผมอาศัยเวลาว่างๆนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่อาชีพหลักของผมนะอย่างที่บอกออกตัว มันเป็นความชอบส่วนตัวเป็นงานอดิเรก ก็จะทำอะไรที่แบบไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากอันนี้สำหรับแคคตัสนะแต่ก็ได้ผลดีในระดับหนึ่ง นี่ ถูกพิษก็แนะนำได้นะครับคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นใครมีสูตรดีๆ เทคนิควิธีนี่คือการแยกหน่อในสูตรของผมนะ ก็พยายามทำให้มันที่สะดวกกับตัวเรา เพราะว่า อย่างที่บอกเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริม อาชีพหลักคือทำบอนไซ นี่ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมจะไม่ถอนข้างเดียวหมดเหมือนสวนใหญ่ๆเขานะเพราะว่า อย่างเนี้ยมัน100 กว่าต้นนะอย่างถาดเนี่ยกับบ้านเนี่ย100 กว่าต้น บางทีถ้าถอนมากองมากๆแล้วผมทำไม่ทันไงมีงานอื่นมาหรือลูกค้าบอนไซมา ดังนั้นผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆเอาละครับคลิปนี้จะดูกันแค่2ต้นก่อนเดี๋ยวผมจะทำไปต่อไป นี่อันนี้ก็มาให้พี่น้องได้ดูสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับกับช่องอะไรก็ปลูกปลูกเป็นเห็นรายได้ปลูกเป็นขายเป็น เป็นรายได้จะปลูก ขายออนไลน์ปลูกประดับสวนปลูกตกแต่งร้านประดับร้าน หรือปลูกเพื่อ งานอดิเรกผ่อนคลายอะไรก็ตามความ พึงพอใจของแต่ละท่านนะครับ ก็จะถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการสร้างรายได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้นะครับกับอะไรก็ปลูก คลิปนี้เป็นการแยกชำหน่อ แยกปลูกหน่อ แคคตัสเพาะเมล็ดเอาละครับสวัสดีครับผม